อาม ชุติมา ประกาศโสดอย่างเป็นทางการหลังคบหาดูใจกับแฟนหนุ่มนักบอล มอดพิทักษ์ ได้ไม่นาน แฟนคลับคอมเมนต์เห็นกินข้าวกับหวานใจ อามตอบกลับทันใดว่าแค่คนคุย ข่าวรักรักเลิกเลิกในวงการบันเทิงมีมาเสิร์ฟอีกแล้วจ้า ล่าสุดวันศุกร์ที่วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อาม ชุติมาโสดาภักดิ์นักร้องลูกทุ่งดังได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กอาม ชุติมา ประกาศโสดอย่างเป็นทางการแล้วเรียบร้อย โดยก่อนหน้านั้นอาม ชุติมาได้คบหาดูใจกับนักฟุตบอลหนุ่มมอดพิทักษ์พิมแป้ นักเตะดาวรุ่งของสโมสรชลบุรี เอฟซี โยทั้งคู่เริ่มต้นความสัมพันธ์จนพัฒนากลายเป็นแฟน และมักจะเผยโมเมนต์น่ารักๆให้แฟนคลับได้ฟินกันอยู่เสมอจนกระทั่งอามได้โพสต์เฟซบุ๊กโดยระบุว่า สวัสดีค่ะ โสดอย่างเป็นทางการ พร้อมคอมเมนต์ติดตลกใต้โพสต์ว่า แฟนคลับจะมาหัวเราะเนื่องในโอกาสเธอโสดทำไม นอกจากนี้เธอยังได้โพสต์ต่ออีกว่า คบกับอีปอบนั้นมันเอาใจเก่งแต่มันบ่งาม งานนี้ทำเอาแฟนคลับงงไปตามๆกัน เพราะอามและมอดประกาศคบกันได้ไม่นาน นอกจากนี้ ใต้โพสต์ประกาศโสดมีชาวเน็ตบางส่วนคอมเมนต์อีกด้วยว่า เห็นอามไปรับประทานอาหารกับหวานใจเมื่อวันอังคาร ซึ่งอามเองก็มาตอบคอมเมนต์ดังกล่าว โดยบอกว่า ไม่ใช่หวานใจแค่คนคุย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นกับความสัมพันธ์ของทั้ง เพราะถึงขั้นออกมาประกาศโสดแบบนี้ ยังไงแฟนคลับต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ